บ้านเลขที่
จ้ะ
เกือบสามตัว
จ้ะ
ตัดออกมากะสองหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ
จ้ะสมมติว่าอัน ตั้งแต่สมัยตั้งแต่อันถึงดูๆเนาะคำผู้ใดเคยติดตามอันแม่ทุ่มก็สิ คันเสียก็สิได้เลขอยู่ก็สิถืองวดมื้อบ้านนี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
แมน
เนาะ
คือติดต่อกันมาจากงวดแล้วจ้ะแม่ทุ่ม
ถือติดต่อกันมาแล้ว สี่งวดบ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ทุ่มสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่ะบ่ได้มาตามโดนเนาะค่ะ มางวดที่ผ่านมานั่น
จ้ะ
นะคะแม่ทุ่มฝันเนาะ
จ้ะ
เข้าบ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่งเกือบสามโตเลยเนาะแม่เนาะ
เสียบเรียบแล้ว
ฝันแม่น
ผู้เขาขายเขาก็บอกให้เอาสามตัวเขาก็เขาบอกไปเสียเขา
ฝันแม่นคักฝันแม่นคักนะคะ มาตามตอนแนวทางของแม่ทุ่มนะคะ แนวทางความฝันแม่ทุ่มในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันมีสถิติงวดก่อนบ้างงวดงวดเมื่อวานบ่
มีอยู่นั่นสุรศิลป์
นี่ มันผมบอกอย่างนี้
เดี๋ยวเอาสถิติมา เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่า เพื่อผู้เพิ่นเข้ามา เพิ่นบ่ได้เบิ่งงวดก่อนเนาะ
อืม
แม่ฝันว่าจังใดก็แม่งวดก่อน
ฝันว่าอั่นเพิ่นมีอันผู้เฒ่า
สิมาเอา
ผู้เฒ่าแห่มา
อืม
แม่ทุ่มบ่ให้เข้าบ้าน
บ่ให้เข้าบ้าน
จ้ะ
เพราะว่าอันหุ่นจังว่าเพิ่นตายเลยเด้ ตายแต่โดนพุ่นเนาะ
แต่ว่ามีเบอร์โทรดิอั่น
ว่าสิมาสิมาอัน
เออเอาบ่มีเบอร์โทร
ขอ สิมาขอ
อืม
เออนี่แหละเอาตัวนี้
อืม
นี่แหละสถิติ
อืม
ถือถือขึ้นแม่ทุ่มให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
ดูสถิติเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เนาะสองหนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่
จ้ะ
เกือบสามตัว
จ้ะ
ตัดออกมากะสองหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ เป็นความฝัน อ่ะ
สมมติว่าอัน ตั้งแต่สมัยตั้งแต่อันถึงดูๆเนาะคำผู้ใดเคยติดตามอันแม่ทุ่มก็สิ คันเสียก็สิได้เลขอยู่ก็สิถืองวดมื้อบ้านนี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
แม่นค่ะ
แม่น คันเพิ่นติดตาม
จำฮอด จำฮอดลัทธิแม่ทุ่มฝันได้ตามที่มาเที่ยวมาถ่ายกันอยู่นี่
อืม
เห็นว่าคันฝันคันแม่ทุ่มฝันแบบนี้บ้านเลขที่แม่ทุ่มออกแน่นอน
แม่น
แต่ว่าช่วงแม่ทุ่มฝันสุดนั้นมันออกสามโต หนึ่งหนึ่งสอง
จ้ะ
นั่นนั่น
วันนี้มาออกสองสองหนึ่ง
แม่น
มันออกสองสองหนึ่ง ผู้เขาขายเขาก็บอกดีดี คือบ่เอาไว้นี่สามตัวกล้วยกันไปกล้วยกันมากเขาว่าบ่เอาตัดเอาแต่สองตัว นั่นแหละมันจักมันแล่นมันแล่นมาแต่ทางพุ่นล่ะมันมาฮอดหั่น มันก็ ยายแล้วว่าว้ายหยังก็เป็นจังซี่แล้วห้องขึ้นเนาะมาเบิ่งท่านแม่มาเบิ่งท่านแม่ว่า พวกสวดมนต์อยู่ในเรือน
จ้ะ
แล่นออกมามันสิเที่ยงก่อนฟ้าวไปสวดมนต์ก่อนเที่ยง ออกมาอิหยังมันเบ่งจวดอยู่
อีหยังนี่แม่ฝันบ่ของอีหลี
อีหลีนี่แหล้ว
เรื่องจริงบ่ครับเรื่องจริงบ่ครับ
เรื่องจริงดินี่
อ๋ออีหยัง้จ้ะ
โอ
มา
หมาออกลูก
หมามาออกลูกอยู่หน้าบ้าน
อันนี้เรื่องจริงดิบ่มันฝันดิ
ค่ะ
หมามาออกลูกอยู่หม่องทะเบียนบ้านติดอยู่หั่น
แม่น มันเบ่งจวดรวดแล้ว พอดีตันเหลียวเบิ่งก็ ตาก็ขึ้นใส่บ้านเลขที่รวดแล้ว
อืมก็เลยได้นะแม่เนาะ
อืม
อ่ะบัดนี้แนวทางงวดวันที่หนึ่งธันวาคมแม่ แม่มีฝันไปเมื่อคืนตองวด ฝันหยังปะฝันหยังไป
บ่อันได้ฝันอันเด็กน้อย เขาสีเขาเขากินอยู่นี่เด้อพวก
อืมแล้วบ่
มันบ่ได้นอนบัดนี้มันคันได้นอนหลับไปตื่นเอาหกโมงครึ่งพุ่น
แล้วบ่มีสมาธิ
หกโมงเช้าหกโมงครึ่งซั่น มันบ่ได้นอน
บ่ท่านมีความฝันหยัง
บ่เขาอันนี้เขาอัน เปิดเพลงเปิดหยังอยู่นี่
เลข เลขขึ้นมากเลขหยังมีไป มีมักขึ้นมักในใจมันขึ้นมักตองวดบ่แม่
บ่
ตัวในใจบ่มีบ่แม่
บ่มีอยู่ ต้องสิว่า
หมายว่ามันรักมีบ่เนาะแต่เก่ามีเด้
บ่ บ่ทันมีบ่ทันมี
อืมบ่ทันมีก็บ่เป็นหยังเฮามาถามข่าวถามข่าวเนาะแม่เนาะ
ได้มีตัวใด เออ บ่ทันมีแม่นแม่น
เฮาก็ต้องรอมาติดตามเพราะว่าคันบ่ฝันสิมาบังคับให้ฝันมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่คะแม่
จ้ะ อืม
เฮาก็ต้องรอแล้วก็สิมาตามเรื่อยๆให้แม่ทุมจนกว่าแม่ทุมจะฝัน
อืม
เนาะค่ะจะมีความฝันมาฝาก
จ้ะ
เอฟ ซี จังค่อยแปลกันนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะเห็นว่าแม่ทุมเพิ่นฝัน
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ ตีเอาบ้านเลขที่
ตีบ้านเลขที่
สองหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ตัดออกมาก็มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งก็มีซ้ำนั่นนะคะแล้วก็ตีเอาอีกก็มีศูนย์เก้าสอง
จ้ะ
ก็พันผู้ใดเห็นมักสองหนึ่งน้ำแม่ก็สิได้โชคเนาะสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมา
แม่น
แต่พอดีตัวเฮามาแสดงความดีใจกับแม่ทุมเนาะได้ตั้งสองหมื่น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยังไม่มีตัวเลขเนาะเพราะว่าแม่ทุมบ่ทันฝัน
บ่ บ่ทันได้ฝันอยู่
เดี๋ยวเฮาก็
ให้ฝันก่อน
ค่ะก็สิมาตามต่อให้เดี๋ยวคันฝันแม่โทรบอกแหน่เด้อจ้ะแม่
ขอเบอร์เด้อเด้อ
ค่ะ
จ้า
คันเบอร์ซื่อๆก็บ่ได้อีกแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันโทรออกบ่ได้
เอาเบอร์จังไดจังไดแม่ทุมบัดนี้
เป็นหมู่กันล้วนแล้ว
โอ้ add ไลน์ add ไลน์ได้ได้
add ไลน์
โอ้ท่านสมัยเด้
ทันสมัยเว้ย
ท่านสมัยแท้แม่ทุ่มน่ะ
โทรออกบ่ได้ติ
อืม
อืม
เป็นเพื่อนเลยบ่แม่
แม่น
พ่อใหญ่
บัดนี้อั่น
เบอร์โทร
คันหนีจากเรือนก็
เอาเขียนไว้เขียนเบอร์โทร
โทรบ่ได้แม่นบ่
เอาเบอร์โทรเจ้ามา
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นมันอยู่เรือนพี่
เอาเขียนเบอร์โทรลงมาเขาจะไป
มันก็บ่ไปนำเราเนาะไปนำแต่โทรศัพท์
add ไลน์เอาดอก
ใส่เน็ตบ้าน
จ้ะ
ศูนย์เก้าสอง
กระดาษแม่
อ่ะสำหรับใครรอความฝันแม่ทุมนะคะกับพิมพ์รอไว้เนาะค่ะเพราะว่าเมื่อนี้ก็เพิ่งวันที่สิบเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะกับ
จ้ะ
ผล สลากกินแบ่งรัฐบาลกับของกับประกาศเมื่อวานนี้เขาก็ออกไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
เมื่อนี้ก็ เห็นว่าตัวเลขแนวทางความฝันของแม่ทุมเพิ่นเข่าตรงๆนะคะสองหนึ่งก็เลยมานะคะมา ถามข่าวถามข่าวแม่ทุมเพื่อมีฝันต้องงวดเนาะค่ะแต่ว่าแม่ทุมเพิ่นบ่ทันฝันแม่นบ่คะแม่
ว่าบ่ฝัน อืม บ่ฝันบ่ทันได้ฝันอยู่
บ่ทันได้ฝันแม่เราก็บอกว่าบ่ทันได้ฝัน
อืม
จะมาขันคนบ่ฝันสิมาว่าฝันแล้วมันเป็นไปบ่ได้มันเว้าไปบ่เป็นเนาะแม่เนาะ
บ่แล้วจักสิวางได้ว่าว่าตัวกันเนาะตัวถือป้องไข่ละบ่เนาะบ่
แม่นแม่แม่น
ตัว
กับแก่กับเกิดตะกี้เคยฮ้องบอกเลขก็บ่มาฮ้องบ่
โอ้ยอันอันหัวหอยล่องตีทะเลก็ถึกเนาะ
อืม
ตะกี้ปีนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นอันตั้งแต่อัน อ้าวตาขาวอยู่ทางนั้นเนาะ
จ้า
ไม่ข้ามไปรอบฟ้านี่ถือก็ได้เลยนี่
ไปต้องแรงอยู่
เพิ่นบ่ทันมาฮ้องบ่แม่คือเพิ่นไปไสแล้ว
แมวหายโพด
โอ้แม่เลี้ยงแมว ก็เลยบ่มีกับแก่มาฮ้อง
แม่น แมวตั้งเก้าตัวพุ่น
โอ
กลางคืนว่าอยู่อยู่น้ำหนึ่งเลยบ่อยู่
้ ค่ะ
หลังคาพุ่น
<laughs> อ่ะ กับ พิมพ์รอไว้เด้อจ้าสำหรับผู้ใดรอความฝันของแม่ทุมเดี๋ยวเฮาจังใดเฮาก็สิมาตามต่อให้เรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะแล้ว
คือติดต่อกันมาจากงวดแล้วจ้ะแม่ทุม
ถึงติดต่อกันมาแล้ว สี่งวดบ่ มันก็มาพัก มาพักอยู่อัน สองงวดบ่
บัดนี้ก็เริ่มอีกแล้วนี่
นี่เขาก็มาถือมาบ้าน
อืม
อืม
ส่วนมากมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันสิถือกมาประมาณสี่งวด แล้วมันก็สิมาหลุดมาหยุดอยู่ประมาณงวดสองงวด
แมน แมน
แล้วบัดนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ย ก็มาเริ่มมาเริ่มเข้าอีกแล้วงวดที่หนึ่ง
จ้ะ
บัดนี้งวดหนึ่งธันวาคมนี่คันตามสถิติมันก็ต้องเข้าแม่นบ่คะแม่
จ้ะ มันจนข้านซื้อแล้วอ้าว
โอ้
อันจมจมดิ จมไห้อยู่ดิ คันทีนี้ละหนีเด้อว่าซั่นบ่หนีละถือยาเบียร์ดิว่าซั่นแล้ว
โอ้กับ
ขอเลขก็บ่ให้ว่าซั่นแล้ว
จอมปลวกใหญ่นี่เนาะแม่
อืม
จอมปลวกเคยจอมปลวกมานเนาะ
เนาะ
ขอก็บ่ให้แหม สร้างเป็นบ่ดื้อเมินแล้วคุมื้อนี่
อยู่น้ำโดน
มันแก่
เพิ่นให้โดนเพิ่นให้ดูแล้วเพิ่น
เออ ให้ดู
มันหมด
เลยพัก
แล้ว
หมด
ฮะ
ให้แม่หมดแล้ว
โอ้
เพิ่นให้คักโพดเนาะแต่กี้
ให้คักโพดนะ
บ่ไป
ให้คักโพดบาดนี้อัน ช่วงนี้บัดอันบัดบัดบัด บัดพ่อนั่นมาอันอัน อันนี้ให้ช่วงนั้นไหม
ค่ะ
ตั้งแต่กี้อันผู้ผัวผู้ผัวออกมาอยู่ทางนอกผู้เมียอยู่ทางในแมันบอก
จ้ะ
เออ เออผู้เมียทางในอันพอจำบ้านน้องบัวบานตัว มาเปิดให้จังได้เข้าไปหากันคือมันออกหนี้จากกัน
จ้ะ
มาชวนกัน
ไปน้ำกัน
มือส่วนกันนี้เรา
ไป
นี่บุ
ช่วยกันนี้
พูดเตีย
ส่วนกันหนีบุ
แล้ววะที
บ้านนี้บ่ได้จักเที่ย
โอ้บ่แม่น
บ่เป็นตะเปิดตอนนี้เนาะแม่
บ่แม่นเพิ่นมาฮับกันบ่
จังหวะ
อืม เป็นไปแล้วมั้ง
อ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวรอความฝันใหม่แต่
อ่า
เออ
เพราะว่า
เอา
เราเอาความฝันแม่ทุ่มนี่
ก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วนะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็มาให้คือเก่าหั่นล่ะมันเคยได้
อ่ะ แม่น
เอา
เดี๋ยวจังใดก็ พิมพ์รอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี สำหรับแนวทางแม่ทุมมื้อนี้บ่ทันมีตัวเลขนะคะ
จ้า
มาเว้ามาคุยกันกับแม่ทุมเนาะค่ะเพราะว่าก็โดนแล้วบ่ได้มา
จ้า
หาเล่าผู้ใดคิดฮอดแม่ทุมก็เข้ามาเบิ่งเล่านะคะบางเพิ่นก็ว่ามักแม่ทุมเพราะว่าเว้าแล้วก็ยิ้มเป็นนายิ้มแย้มแจ่มใสตลอด เนาะค่ะ
จ้า
อ่ะก็บ่รบกวนแม่ทุมแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็จะมาตามเรื่อยๆเด้อจ้าแม่
จ้า
ค่ะอ่ะก็
เอาขอบคุณแม่ทุ่มหลายๆครับ
ขอบคุณค่
จ้าจ้า
ขอบคุณคร
ะ
จ้า
ับ